เท่าไหร่จ๊ะ 12 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เนาะงั้นเราไปดูภาระงานของคุณครู สภาพปัญหาไม่ชัด เขาจะเอาอะไรไปแทน จะไปบอกถ่ายวิดีโอ ถ่ายคลิปวิดีโอสภาพปัญหาในการสอนจากแผนการสอนที่เขากำหนด ตรงนี้ ฟังพี่เนาะแยกให้ออกนะคะ ที่ถ่ายคลิปวิดีโอไม่เกี่ยวกับตรงนี้นะคะ ไม่เกี่ยวกับตรงนี้นะไม่ใช่เอาประเด็นท้าทายไปถ่ายคลิปวิดีโอนะคนละเรื่องกัน แต่ที่พี่บอกว่าที่คุณครูสอนแผนหนึ่งแผนตอนขอมีและเลื่อนน่ะเลื่อนวิทยาฐานะเมื่อครบ4 ปีนะคะ คุณครูต้องส่งแผนหนึ่งแผนถ่ายคลิปวิดีโอที่เป็น MP4 ไปหนึ่งคลิปไม่เกิน60 นาที แล้วคลิปนี่แหละ อีกคลิปหนึ่งที่เขาจะต้องส่งก็คือคลิปที่ ให้พูดถึงที่มาของสภาพปัญหาหรือแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอนตามคลิปนี้ตามแผนนี้โอเคไหมคะเนาะท่านผอ.จำแม่นมากเลยอ่ะ ทีนี้ จากตารางที่หนึ่งแสดงให้เห็นว่าเรื่องนี้และ เนี่ยแหละต่ำสุดมีค่าเฉลี่ยแค่นี้จึงนำเรื่องนี้ไปเป็นประเด็นท้าทายจึงไปเขียนชื่อเรื่อง กรรมการที่เขารู้ลึก แค่ชื่อเรื่องเขารู้แล้วว่านี่ถ้าเขียนอย่างนี้ไปเชี่ยวชาญแล้วล่ะจ้า ถ้าเขียนอย่างนี้ไปชำนาญการพิเศษแล้วล่ะจ้า ถ้าเขียนอย่างนี้ปัญหาเดียวกันไป ชำนาญการแล้วล่ะจ้า โอ้แล้วยังล่ะทีเนี้ย เนาะ เพราะต้องสะท้อนระดับปฏิบัติที่คาดหวังตามมาตรฐานตำแหน่งและมาตรฐานวิทยาฐานะ เนาะ ครูคนเนี้ย แล้วเวลาเขาประเมินเขาก็ต้องประเมิน กรรมการก็ต้องประเมินตามระดับปฏิบัติที่คาดหวัง ครูชำนาญการแก้ปัญหาแต่เขาจะเอาคะแนนเต็ม4คะแนนมันมี40คะแนน ชื่อเรื่องไม่มีคะแนน แต่ชื่อเรื่องมันบ่งบอกระดับปฏิบัติที่คาดหวัง คะแนนมันไปอยู่ที่ วิธีดำเนินการให้บรรลุ ตรงนี้นะคะ 20 คะแนน คุณครูคนเนี้ย เขาจะต้องเขียนกระบวนการวิธีการดำเนินการอย่างไร ตรงนี้เขาจะทำเมื่อไหร่ อันนี้คือวันที่ เนาะ วันที่เดือนปีที่เขาจะต้องทำ เวลาพี่ออกแบบให้ครูทำไมพี่ออกแบบแบบนี้ เพราะพี่เชื่อว่า ถ้าไม่ทำเหมือนเราทำงานวิจัยนะคะ เราทำเป็นเค้าโครงวิจัย พี่จะทำเป็นปฏิทินไว้เลย วันนี้ถึงวันนี้พี่ต้องทำเรื่องนี้ให้เสร็จล่ะ วันนี้ถึงวันนี้ต้องทำเรื่องนี้ให้เสร็จล่ะ ถ้าไม่เสร็จพ่อหางหมูเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน 1 ปีผ่านไปไม่มีอะไรติดในมือ เนาะ 1 วันเดียวก็ไม่ได้อ่ะ ต้องเสร็จอ่ะ มินั้น ละครอย่าเพิ่งดู ดูละครตั้งแต่ทุ่มครึ่งจนถึง4 ทุ่มแล้ว หลั่นล้าจบ ทำอะไรไม่ได้ หลั่นล้าจบเนาะ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง ผลลัพธ์ในเชิงปริมาณนี้ 10 คะแนน เชิงคุณภาพ 10 คะแนน ร่องรอยมันอยู่ตรงไหน เนาะ หันกลับไปมอง เราจะช่วยครูเราได้อย่างไร ฝีมือผอ. ฝีมือรองผอ.นะคะ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรสงสัยน้องๆศึกษานิเทศหนูนั่งมุมโน้น เก่งทั้งนั้นแหละค่ะ นะคะ ศึกษานิเทศเขา ถ้าเกิดว่าเราถามประจันหน้าโจ๊ะโจ๊ะ อาจจะตอบไม่ได้ทันทีทันใด แต่ไม่เหลือบ่ากว่าแรง ตอบได้เขาตอบเลย ตอบไม่ได้เขาก็เปิดหาจนได้ล่ะ เพราะหน้าที่ของน้องๆเขาที่จะต้องดูแลเรา โอเคไหม เหลือเวลาอีกกี่นาที ดูตรงนี้อีกนิดนึง เพราะว่าบางคนบอกว่าต้องแสดงละครน่ะ คืนนี้ <laughs> ดำเนินการประเมินค่ะ เวลาเราดำเนินการประเมิน เมื่อกี้เราประชุม ไม่ต้องเตรียมอลังการค่ะ วันนี้ประเมินครู5สมมติว่า8คน กรรมการ2ชุด สมมตินะคะ ครู8คนน่ะเขามีปฏิทินอยู่แล้ว หนูมีอะไรที่เป็นร่องรอยจากการทำงานจริง ใช้คำนี้เนาะ ไม่ใช่สร้างหลักฐานเท็จแล้วมากอง 1ให้เกียรติตัวเอง 2ให้เกียรติท่านผอ. เพราะท่านผอ.เป็นประธานกรรมการ กรรมการที่มาจากที่อื่นพอเห็นปั๊บ จับปั๊บ บาดกิ๊บ <laughs> เตรียมเบตาดีนไว้สักโหลนะ ที่ <laughs> แล้วไปประเมินก็จะแซวน้องๆอ่ะ เฮ้ย ไอ้หนู เสร็จเมื่อไหร่เนี่ย เมื่อคืนละสิท่า ท่านสน.แล้วก็เมื่อเช้าอะค่ะ <laughs> ปริ้นมา กองเป็นพะเนินเลย บอกแหมเป็นอะไรล่ะเนี่ย สัมฤทธิ์ทางการเรียนของทุกหน่วยอยู่ไหน ไม่มีได้เหรอ เพราะคุณเขียนไว้ใน Indicator ทั้งนั้น โอ้แล้วยังล่ะ แล้วไม่ใช่เรื่องใหม่เนาะ เรื่องใหม่ไหมคะเนี่ย ใหม่ๆ ไม่ใหม่เลยเรื่องเก่าทั้งนั้น ใช่ แต่จัดระบบเท่านั้นเอง เนาะ แล้วไปถึง PLC อีกในด้านที่2 PLC ยังทำนะคะ ไม่ใช่ไม่ทำเนาะ แล้ว PLC ผอ.ว10 ของผอ.ผอ.ต้องเป็นแอดมิน ได้เข้าไปแอดมินตรงไหนบ้างยังเนี่ย เนาะ ทั้งว9และว10ล่ะ แล้วรู้ยังไงว่าครูเข้า PLC อยู่ในตารางสอนนะคะ ชั่วโมง PLC ของครูแล้วเรามีประกาศชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC แล้วยัง เรามีกี่ชุมชน ชุมชนนี้เข้าวันไหน สัปดาห์หนึ่งอย่าเกิน2ครั้ง ครั้งหนึ่งระหว่าง1ถึง2ชั่วโมง เข้าไปถึงเซ็นชื่อ อย่าให้เซ็นแทนกันเนาะ โอ้ยเพื่อนแม่ป่วย ลูกไม่สบาย วันนี้ไม่ได้มาเธอเซ็นชื่อแทนสมชื่อด้วย ไม่เอาอะได้กี่ชั่วโมงเอาตามนั้น อย่าทำเท็จแหละ บ้านเราว่าอย่าทำขี้งกงั้น เอาจริงงั้น <laughs> ถ้าเราไม่ทำจริง ปีต่อไปก็แบบนี้นะคะ แล้วเมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่ล่ะคะ คนที่สำคัญสุดคือตรงนี้แหละค่ะ ตรงนี้แหละ พี่ยังให้ที่หนึ่งคือผอ.โรงเรียน ชีวิตในการเป็นครู 14 ปี เป็นศึกษานิเทศ 28 ปี คนที่จะทำให้ผลสัมฤทธิ์ ให้คุณภาพการศึกษาไทยขึ้นได้ เก่งที่สุดคือผอ.โรงเรียนค่ะ ท่าน ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพวกเรา ที่หนึ่งค่ะ ท่านที่นั่งอยู่เมื่อกี้ มาจากไหนเราไม่รู้ นโยบายท่านจะดีจะเด่นยังไงเราไม่รู้ ถ้าเราไม่พาไปลงได้ปะ ไม่ได้ ศึกษานิเทศจะมีฝีมือยังไงไม่เกี่ยว ถ้าเราไม่พาไปได้ปะ ไม่ได้ ผอ.นี่แหละค่ะเก่งที่สุด เก่งที่สุดในวงการศึกษาเนาะ พี่ใช้คำนี้ได้เลย เตรียมนะคะ การประเมินอันนี้พูดหมดแล้ว ทีนี้ เวลาลงห้องเรียน กรรมการลงห้องเรียนไปดูอะไร จ้าดูร่องรอยแล้วไปดูนี้ค่ะ Smart Teaching ทักษะการจัดการเรียนรู้ใน8ตัวชี้วัดนะคะ สัมฤทธิ์ทางการเรียนของทุกหน่วยอยู่ไหน ไม่มีได้เหรอ เพราะคุณเขียนไว้ใน Indicator ทั้งนั้น โอ้แล้วยังล่ะ แล้วไม่ใช่เรื่องใหม่เนาะ เรื่องใหม่ไหมคะเนี่ย ใหม่ๆ ไม่ใหม่เลยเรื่องเก่าทั้งนั้น ใช่ แต่จัดระบบเท่านั้นเอง เนาะ แล้วไปถึง PLC อีกในด้านที่2 PLC ยังทำนะคะ ไม่ใช่ไม่ทำเนาะ แล้ว PLC ผอ.ว10 ของผอ.ผอ.ต้องเป็นแอดมิน ได้เข้าไปแอดมินตรงไหนบ้างยังเนี่ย เนาะ ทั้งว9และว10ล่ะ แล้วรู้ยังไงว่าครูเข้า PLC อยู่ในตารางสอนนะคะ ชั่วโมง PLC ของครูแล้วเรามีประกาศชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC แล้วยัง เรามีกี่ชุมชน ชุมชนนี้เข้าวันไหน สัปดาห์หนึ่งอย่าเกิน2ครั้ง ครั้งหนึ่งระหว่าง1ถึง2ชั่วโมง เข้าไปถึงเซ็นชื่อ อย่าให้เซ็นแทนกันเนาะ โอ้ยเพื่อนแม่ป่วย ลูกไม่สบาย วันนี้ไม่ได้มาเธอเซ็นชื่อแทนสมชื่อด้วย ไม่เอาอะได้กี่ชั่วโมงเอาตามนั้น อย่าทำเท็จแหละ บ้านเราว่าอย่าทำขี้งอกงั้น เอาจริงงั้น <laughs> ถ้าเราไม่ทำจริง ปีต่อไปก็แบบนี้ละค่ะ แล้วเมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่ล่ะคะ คนที่สำคัญสุดคือตรงนี้แหละค่ะ ตรงนี้แหละ พี่ยังให้ที่หนึ่งคือผอ.โรงเรียน ชีวิตในการเป็นครู 14 ปี เป็นศึกษานิเทศ 28 ปี คนที่จะทำให้ผลสัมฤทธิ์ ให้คุณภาพการศึกษาไทยขึ้นได้ เก่งที่สุดคือผอ.โรงเรียนค่ะ ท่าน ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพวกเรา ที่หนึ่งค่ะ ท่านที่นั่งอยู่เมื่อกี้มาจากไหนเราไม่รู้ นโยบายท่านจะดีจะเด่นยังไงเราไม่รู้ ถ้าเราไม่พาไปลงได้ปะ ไม่ได้ ศึกษานิเทศจะมีฝีมือยังไงไม่เกี่ยว ถ้าเราไม่พาไปได้ปะ ไม่ได้ ผอ.นี่แหละค่ะเก่งที่สุด เก่งที่สุดในวงการศึกษาเนาะ พี่ใช้คำนี้ได้เลย เตรียมนะคะ การประเมินอันนี้พูดหมดแล้ว ทีนี้ เวลาลงห้องเรียน กรรมการลงห้องเรียนไปดูอะไร จ้าดูร่องรอยแล้วไปดูนี้ค่ะ Smart Teaching ทักษะการจัดการเรียนรู้ใน 8 ตัวชี้วัดนะคะ สัมฤทธิ์ทางการเรียนของทุกหน่วยอยู่ไหน ไม่มีได้เหรอ เพราะคุณเขียนไว้ใน Indicator ทั้งนั้น โอ้แล้วยังล่ะ แล้วไม่ใช่เรื่องใหม่เนาะ เรื่องใหม่ไหมคะเนี่ย ใหม่ๆ ไม่ใหม่เลยเรื่องเก่าทั้งนั้น ใช่ แต่จัดระบบเท่านั้นเอง เนาะ แล้วไปถึง PLC อีกในด้านที่ 2 PLC ยังทำนะคะ ไม่ใช่ไม่ทำเนาะ แล้ว PLC ผอ.ว10 ของผอ.ผอ.ต้องเป็นแอดมิน ได้เข้าไปแอดมินตรงไหนบ้างยังเนี่ย เนาะ ทั้งว9และว10ล่ะ แล้วรู้ยังไงว่าครูเข้า PLC อยู่ในตารางสอนนะคะ ชั่วโมง PLC ของครูแล้วเรามีประกาศชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC แล้วยัง เรามีกี่ชุมชน ชุมชนนี้เข้าวันไหน สัปดาห์หนึ่งอย่าเกิน2ครั้ง ครั้งหนึ่งระหว่าง1ถึง2ชั่วโมง เข้าไปถึงเซ็นชื่อ อย่าให้เซ็นแทนกันเนาะ โอ้ยเพื่อนแม่ป่วย ลูกไม่สบาย วันนี้ไม่ได้มาเธอเซ็นชื่อแทนสมชื่อด้วย ไม่เอาอะได้กี่ชั่วโมงเอาตามนั้น อย่าทำเท็จแหละ บ้านเราว่าอย่าทำขี้งอกงั้น เอาจริงงั้น <laughs> ถ้าเราไม่ทำจริง ปีต่อไปก็แบบนี้นะคะ แล้วเมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่ล่ะคะ คนที่สำคัญสุดคือตรงนี้แหละค่ะ ตรงนี้แหละ พี่ยังให้ที่หนึ่งคือผอ.โรงเรียน ชีวิตในการเป็นครู 14 ปี เป็นศึกษานิเทศ 28 ปี คนที่จะทำให้ผลสัมฤทธิ์ ให้คุณภาพการศึกษาไทยขึ้นได้ เก่งที่สุดคือผอ.โรงเรียนค่ะ ท่าน ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพวกเรา ที่หนึ่งค่ะ ท่านที่นั่งอยู่เมื่อกี้ มาจากไหนเราไม่รู้ นโยบายท่านจะดีจะเด่นยังไงเราไม่รู้ ถ้าเราไม่พาไปลงได้ปะ ไม่ได้ ศึกษานิเทศจะมีฝีมือยังไงไม่เกี่ยว ถ้าเราไม่พาไปได้ปะ ไม่ได้ ผอ.นี่แหละค่ะเก่งที่สุด เก่งที่สุดในวงการศึกษาเนาะ พี่ใช้คำนี้ได้เลย เตรียมนะคะ การประเมินอันนี้พูดหมดแล้ว ทีนี้ เวลาลงห้องเรียน กรรมการลงห้องเรียนไปดูอะไร จ้าดูร่องรอยแล้วไปดูนี้ค่ะ Smart Teaching ทักษะการจัดการเรียนรู้ใน 8 ตัวชี้วัดนะคะ ว่ามีลิงก์พอลิงก์มาเราเข้าไปในลิงก์นั้นในระบบเราก็นำทุกอย่างเป็น ถ้าเป็นไฟล์เอกสารก็ต้องเป็นไฟล์ PDF ค่ะ ถ้าเป็นไฟล์วิดีโอก็ต้องเป็น MP3 นะคะ จ้ะแต่ช่วงนี้มีไฟล์เดียวนี่แหละไฟล์ PDF ที่เป็น สำหรับคุณครูที่ใช้ว17เพียวตามเกณฑ์ ถามว่าส่งถึงเขตเมื่อไหร่ เรารู้แล้วยัง ถ้า ส่งถึงเขตเมื่อไหร่ไปดูว17กับเกณฑ์ว21เขาบอกว่าให้ส่งภายในวันที่30กันยานี้ ส่วนว PA 1บวกกับ17เนาะ PA 1บวกกับ17ด้านที่3ส่วนที่1นะคะ ของ2ปี กับว21วท2 2ปีเหมือนกันค่ะ ส่งเมื่อไหร่ หลังวันที่1ณวันที่1ถ้าใครส่งว17เพียวไม่ทันหรือไม่ได้หรือไม่รู้ว่าด้วยเหตุอะไรที่มองว่าถ้าเป็นพี่เนาะ แบบส่งเชี่ยวชาญอะอย่างเป็นผอ.เชี่ยวชาญเนี่ย ถ้าเราส่งว17เพียวเราไม่ไหวสมมติเนาะเพราะเราต้องทำวิจัย2เรื่องถูกปะ พี่จะว17คู่กับ PA 1ก็ว17ส่งเฉพาะด้านที่3ส่วนที่1 2ปี แล้วว PA ส่งวิจัยเรื่องเดียวไม่ต้องเป็น R&D ด้วยแทนที่เราจะณวันที่30เราต้องส่งทั้ง2เรื่องถูกไหมผอ.อันนี้ง่ายกว่าเยอะแล้วคนที่ประเมินให้เราคือใคร คนที่ประเมิน PA นี่แหละ เขียนไว้ชัดเลยค่ะ คนที่จะประเมินด้านที่3ส่วนที่1ให้กับเราคือกรรมการชุดเดียวกันกับที่ประเมินว PA นะ วันที่เขามาประเมินครูเราถ้าคุณครูว ด้านที่3ส่วนที่1ของว17ครบแล้วขอความอนุเคราะห์ให้คณะกรรมการชุดนั้นประเมินด้านที่3ส่วนที่1ให้เขาด้วยนะคะ ในเกณฑ์เขียนไว้ชัดเจน แล้วพี่ก็สงสัยพี่ก็ยกหูไปถามกับน้องๆเจ้าหน้าที่ฝ่ายกลุ่มงานมาตรฐาน และวิทยาฐานะครบถ้วนแล้วนะคะ ได้คำตอบมาเป็นแบบนี้จริงๆเนาะไป มีประเด็นคำถามไหมคะ อันนี้พูดไปแล้ว มีไหม
ศึกษานะคะ โอกาสนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ท่านผอ.เอกชัยสมทวีค่ะผอ.โรงเรียนวัดมณีเจริญมิตรภาพที่ 227 นะคะ ประธานศูนย์เครือข่ายการศึกษาที่ 11 เสมานามรค่ะ ได้เป็นตัวแทนนะคะ ในการกล่าวขอบคุณท่านวิทยากร ขอเรียนเชิญท่านค่ะ
ท่านผอ.เขตท่านรองเขตทุกท่านนะครับแล้วก็ท่านผู้ร่วมโครงการในครั้งนี้ที่เคารพทุกท่านครับ ของผมมณีเจริญน่าว่าผมจะออกแกงนะครับครูออกข้าว โอเคครับขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ ผมไม่ผิดหวังเลยครับท่านผู้เข้าร่วมการอบรมครับที่พบ อาจารย์สมชื่อในวันนี้ ผมเชิญท่านมาที่โรงแรมแกรนด์เซาเทิร์นเมื่อปี 62 นะครับมาบรรยายในหัวข้อเรื่องการยกคุณภาพผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนชั้นป.6 ของศูนย์เสมานาบอนในครั้งนั้นนะครับผมไม่เคยลืมท่านนะครับประทับใจแล้ววันนี้นะครับไม่นึกนะครับว่าผมจะเจอท่านผมมีความปลาบปลื้มมากนะครับที่มีโอกาสออกมากล่าวขอบคุณท่านในนามของ พวกเขต2ของเราทุกคนนะครับ จริงๆแล้วผมไม่เคยออกมากล่าวขอบคุณนะครับปีหน้าจะเกษียณอายุแล้ว แต่สำหรับปีนี้วันนี้ที่ผมออกมานี่ผมปลื้มจริงๆนะครับปลื้มกับวิทยากรท่านนี้จริงๆท่านคนหนึ่งนะครับผมเล่าให้ฟังว่าท่านเป็นผู้นำโรงเรียนนาตาแย้มนะครับนะประสบความสำเร็จในเรื่องผลสัมฤทธิ์ของท่านรัชชา ที่นาตาแย้มเรื่องผลสัมฤทธิ์โอเน็ตหรือ NT อะไรสักอย่างหนึ่งหลายปีมาแล้วท่านพาทำเลยครับลงไปที่พื้นที่หลังจากนั้นผมก็เชิญท่านมา ท่านมองแววตาของท่านสมชื่อนิดหนึ่งนะครับนี่แหละครับแววตาของคนที่มีเมตตาธรรม ท่านเป็นผู้ส่งความสำเร็จให้บุคคลเป็นแสนแสนคนผมเชื่อเหลือเกิน นะครับ ท่านเหมือนกับเคอรี่ส่งความสำเร็จให้คนอื่นทุกอย่างนะครับ ท่านน่าจะเกิดในเจนเดียวกับผมนะครับก็คือเจน B พวกเจน B ก็เกิดในปี 50 66 ถึง 70 ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นน่าจะเป็นเจน X ใช่ไหมครับเจน X เนี่ย ผมดูแล้วนะครับก็คือคนที่เกิดปี 1965 ถึง 0 และก็เจน Y 1980 ถึง 1995 เราเกิดพร้อมกันนะครับแต่มันสมองของท่านนะครับกระโดดยังอยู่ในเจนนี้เลยนะครับผมนี่ยังตามท่านเป็น20 ปีเลยนะครับในเรื่องของความรู้เรื่องนี้เรื่องอย่างนี้ของปราชญ์อย่างนี้ นะครับผมเชื่อว่าทั่วประเทศไทยมีลูกศิษย์ของท่าน คำพรทุกคำคำขอบคุณทุกคำส่งผลให้ท่านยังมีความสดใสอยู่เหมือนเด็กสาวสาว นี่แหละครับแรงบุญกุศลที่นำพาให้คนเรามีความสุข ผ่านความสำเร็จของคนอื่นคนที่สำเร็จโดยแท้จริงก็คือคนที่ทำให้คนอื่นสำเร็จนั่นเองครับ นี่ก็คือคนที่สำเร็จโดยแท้จริงตามหลักพระพุทธศาสนานะครับ ผมนะครับวันที่ 5 สิงหาคมได้เชิญท่านบำเพ็ญท่านสมพงษ์กีนาด็อกเตอร์นะครับท่านเกรียงศักดิ์ศรีรุ่งเรืองมาอบรมคุณครูเรื่องนี้ที่โรงแรมแกรนด์เซาเทิร์น ถ้าประมาณได้ว่าเราได้ตั้ง 80% ครับน้องบำเพ็ญครับแต่วันนี้ผมได้เพิ่มเป็น10หรือเกือบ100เลยครับสำหรับท่านอาจารย์มาเติมเต็มให้พวกเราในเรื่องของเราที่จะประเมินคุณครูในเร็วๆนี้นะครับและเราจะรับการประเมินจากท่านผอ.เขตนะครับในเร็วๆนี้เช่นเดียวกันนะครับ สิ่งที่เราได้ในวันนี้นะครับคิดว่าอาจารย์ส่งความสุขความสำเร็จความกระจ่างให้พวกเราเยอะเหลือเกินนะครับ แต่ถ้ามีบางอย่างนะครับผมมีไลน์อาจารย์อยู่ครับคืนนี้จะส่งขออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ สิ่งที่เรายังไม่มีนะครับในส่วนนั้น
พี่รู้ว่าคืออะไร <laughs> ไฟหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับ
และส่งให้ค่ะไฟล์ทุกไฟล์ที่บรรยายลากไปลากมาน่ะเดี๋ยวพี่จะ ส่งไปทางน้องสนดีไหมคะ
ครับ
จะได้ส่งให้ทุกโรงเรียนเนาะจ้ะคือเวลาไปเป็นวิทยากรที่ไหนก็ตามค่ะไฟล์ในการบรรยายเนี่ยจริงๆมันทำเหนื่อยได้ยากแต่พี่มองว่ายิ่งให้ยิ่งได้อะค่ะอยู่ที่ตัวเราอะมันก็ได้ประโยชน์แค่เนี้ยนะเนาะแต่ถ้าให้พวกเราไปพวกเรา
ได้ครับ
จะไปใช้บรรยายก็ได้ค่ะจะไปให้ความรู้กับคุณครูเอาไปดูอะไรก็ได้นะคะไม่ห่วงค่ะ
ท้ายที่สุดนี้นะครับ คงจะเป็นพลังของความขอบคุณ ของพวกเราทุกคนในห้องนี้ที่จะส่งมอบให้อาจารย์ สมชื่อนะครับขอบคุณอุปการนะครับขออาจารย์จงมี สุขภาพดีนะครับได้ส่งความสุขความสำเร็จให้กับบุคคลในวงการศึกษาอีกนานแสนนานขอบคุณมากครับ
ค่ะและนี้ก็เป็นคำขอบคุณนะคะ ตัวแทนของผู้บริหารสถานศึกษา และก็พี่น้องชาวสปกนครศรีธรรมราชเขต2ทุกท่านนะคะ มีคำถามมาอีกหนึ่งคำถามค่ะอาจารย์ค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้เผยแพร่ออกอากาศ